อันนี้ยบอันนี้เข้าเข้าเจ้เาจุกแล้วนี่วันนี้กลอยโอ้ยสวยเนาะสีชมสีเหลืองสวยงามมากเลยเอลอลังอันนี้ายกระส่ายแน่อลอลังมุยกแน่สีสันออลังอือกลอยวอากระดุกยกระดุยกลอย អូនមិននៅកាក់ហៅដូចទៅនៅអូនេះទៅនៅនេះគុតទៅកាអូទៅហុយបាយក្នុង YouTube អឺខ្ញុំចាប់ដែងទៅក្ដួយដូចទៅនៅបាយទៅនៅកាពីណានេះឆ្នាំងស្ដីឆ្នាំងអូស្នលតម៉េចមិនតក្ដៅចុយំតែគឺម៉ាញ់មិនមែនអូម៉េចដាក់ទឹម៉ាញ់ដាក់ទឹម៉ាញ់អាននេះបាយទៅនៅអូដាក់ដាក់ជួងទៀតចុ អូអូសូម Like กด Share ផងអឺដាក់អញ្ចឹងមិនមែនណាធន3បើតាវាពុះឲ្យអង្គទៅវាខាត់នេះគេមិនស្អិនខ្លួនមកដាក់ហាមទៀតមិនឃើញអូ

เราเกิดจากกิบบสพุดลุกตีสนาเซลเกิดเปลียนเปียนเกิดกบ่งจังจะนรกแง่ทางเธอคอดักมาซีจับแม่จับหน้าเทงคู่นกแม่เซลลรัเปียนต่อไจางดุจที่สุนัขลามินพากัไปมา คโทรศัพท์แม่นนะตาเรือบานตาาเออตาทุชากราตาก็เลยเก็บแต่โรลังนะสุดท้ายโอ้ไอไ่นฮะใช่นะใช่นะพวเคยนรวมมือบานห้อยนี่อ้นคมย

xin nó tên này vì anh mày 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 chân mày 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 ừ mày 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 ខ្ញុំដាក់ច្រូនស្នេហ៍វាមែនតែអវេរីតែវាតំពីរហួតមែនណាតែសេនទិររម27ដែរពីយ៉ាងអត់ព្រានៃក្រហ្នឹងមែនហើយតែមិនដល់ครึ่งក៏ប៉ុន្តែវាកន្លងមែនណា1ក្លយท่านបុចមើលเด้อនេះ1ក្លយក្ដូងវិចណាហួយបាយផង เตมเจะอันเหม็นเต้นจริงจะต้องไอ้เรียกเกียนนะแตน่นี่มันใส่เยอะเกินมันก็ต้องเอาอีกชุดหนึ่งมันจะได้สุกทั่วทั่วยังไม่สุกเต็นเต็ท่านผู้ชมที่เลยกลอยตอนใส่คลุกมะพร้าวกับน้ำตาลโรยเกลือไปหน่อยหู้อร่อยซึ่ง หากินไม่ค่อยจะได้หรอกนะแต่เทือบ้านอีสานบ้านเราก็พาง่วนก็พอมีอยู่นี่แหละคือโกลยหากินแล้วขั้นตอนกว่าจะได้มาเป็นแบบนี้โหยานะต้องไปทําคำสาบต้องไปล้างต้องไปโอ้ลายรอบขั้นตอนนี่แหละอร่อยมากดูสีสันเต๋า ស្ວຍទេបងមើលម្នេកល ôi អូជួយនេះគេមកឲ្យនេះដាក់ឌីឡាឌីឡាដូចគាត់បងឡាយវានោះវិញណែនណាំពីចមិនបិចណែនអឺណែវាវាវាអានណ่ะ ดัดดวงผองจะไงนกเพนแม่นนะดัดดวงนุ่งเอ็นดัดดวงดวงดัดสกัดดัมมิลพองเดอร์ดัมมิลพองนี่มะพร้าวคุณมาแล้ว <Management> อัจโนบเลยอืมสลับชั้นอืมสลับชั้นจ้ะอ๋อแล้วมาจนแล้วอันนี้ สีสดสีสันอันนี้หนูยันให้ติตข้าวเหนียวเหมือนกันเนะาะข้าวเ,นเาหนียวอ่อนลงอืมอือพีกินเนื้อข้าวเหนียวเป็นปลาฮ้ยเป็น<า>ปลาฮยหนูน้องย่จุกยอนกหมจะนะนแนน้องปลาเียนะโอ้ยทุกหเป็ะไ น้องลดยานมีงัน้องพร่ะราะโนะ่งแตปีแต่ก็ค่อนบดับมันซานุเกินมไปเจียโอ้ยน้งเปลงมือสอนในกอดเนาะโอ้ยเา้เต้ใช่กลับไปจะนิ่มอยจะเหนียวแม่นะลองมือซึนให้เนาะ เดี๋ยวมนจเิดเงนมันจัอืเดี๋ยวมีนกบอลเดเดี๋ยวมีกระดังกัอยู่นเดี๋ยวมีงนน้ีมันนะเอะ <c oughs> อเบ,บอร์เซึ่งมันจะมุนเลยันีนนะไาไฟเตาเตาจะอันไหนข้างนี้ใรจะนิ่งพลึงกระดาวพล,งลังย โอเคท่านผู้ชมคลิปนี้ก็คือเก็บตกบรรยากาศการช่วยงานก็นึ่งข้าวนึ่งปลอยต้มขัาต้มบรรยากาศบางส่วนก็เก็บตกฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนอหากมีข้อใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขอไทยก็ขอกราบถนาสสวัสดีครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป